รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน นายสันติภาพ สิทธิหาโคตร ผู้อำนวยการโรงเรียนอาจสามารถวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด โรงเรียนอาจสามารถวิทยา ตั้งอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสี่สิบ หมู่ สิบสอง ตำบลอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดทำการเรียนการสอนแบบโรงเรียนสหศึกษา ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เก้าร้อยหกสิบเจ็ด คน มีบุคลากรครู สี่สิบเก้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ สอง คน และลูกจ้างชั่วคราว หก คน โรงเรียนอาจสามารถวิทยา โดยการนำของนายสันติภาพ สิทธิหาโคตร ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา นำหลักการบริหารที่ดีสู่การปฏิบัติ สอดคล้องตามวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนอาจสามารถวิทยา พัฒนาคุณภาพวิชาการ สู่มาตรฐานสากล สรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการจัดทำแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการและความจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยใช้กระบวนการที่หลากหลาย ถูกต้องและเหมาะสม รวมถึงจัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ส่วนได้ส่วนเสีย มีส่วนในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน และมีการดำเนินการตามแผนงานที่กำหนด ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนอาจสามารถวิทยา ให้พัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ในช่วงแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า โดยครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการนิเทศติดตามผลการใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ มีการรายงานผล และนำไปปรับปรุงพัฒนาต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาระบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และนำเทคนิควิธีการสอน เครื่องมือวัดประเมินผล รวมถึงการจัดทำสื่อ นวัตกรรมรูปแบบต่างๆที่หลากหลาย เพื่อนำไปออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้สู่การพัฒนาให้เกิดความสอดคล้อง เหมาะสมกับความต้องการ และศักยภาพของผู้เรียน นำผลการดำเนินการไปเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ให้เป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืน สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน แบ่งการบริหารงานออกเป็นสี่ฝ่าย ดังนี้ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงานงบประมาณ และงานบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ และหลักการบริหารที่ดี มีการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีการดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สนับสนุนให้มีโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนมาตรฐานสากล โรงเรียนดีประจำตำบล สนับสนุนกิจกรรมสภานักเรียนให้มีบทบาทและส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน เปิดโอกาสให้เครือข่ายผู้ปกครองมีส่วนร่วมสนับสนุนกิจกรรมของสถานศึกษา มีการส่งเสริมพัฒนาการป้องกันและการแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย ด้วยระบบดูแลและช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้แนวคิด ก้าวหน้า มั่นคง ปลอดภัย ให้โอกาส สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหาร จัดทำนวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติงานสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานการบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และคุ้มค่า เพื่อนำไปใช้ปฏิบัติจริงให้บรรลุเป้าหมาย บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้วยการพัฒนา จัดหา จัดทำ และนำนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนอาจสามารถวิทยาได้รับการสนับสนุนจากชุมชนเครือข่ายที่เข้มแข็ง ทั้งภาครัฐและเอกชน อาทิ ภาคีเครือข่ายอุปถัมภ์ได้ระดมทุนเพื่อนำมาพัฒนาความก้าวหน้าของโรงเรียน ผู้ปกครองและนักเรียนบริจาคเงินสนับสนุนชมรมผู้ปกครอง นอกจากนั้นยังได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพี่เพื่อน้อง ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อระดมทุนเพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนในทุกปี มีการจัดระบบการให้บริการชุมชนในสถานศึกษา โรงเรียนอาจสามารถวิทยา มีการสนับสนุนด้านบุคลากร ให้มีส่วนร่วมในการบริการชุมชน เช่น เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในการเตรียมความพร้อม ประเมินศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา งานบำเพ็ญประโยชน์สถานที่สำคัญในพื้นที่ และงานบรรเทาสาธารณภัย ของโครงการรอดอจิตอาสา นักเรียนมีส่วนร่วมกับกิจกรรม ประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ มีการร่วมประชุมวางแผนในการแก้ไขปัญหา ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐต่างๆในอำเภออาจสามารถ เพื่อแก้ปัญหาการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยการศึกษาอบรมอย่างสม่ำเสมอ เข้ารับการอบรมทางไกล ผ่านโปรแกรม Zoom ตามมาตรการป้องกันโรคระบาด และจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ ทางเพจโรงเรียนอาจสามารถวิทยา เว็บไซต์โรงเรียน และข่าวประชาสัมพันธ์ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง รูปแบบการพัฒนาพลเมืองตื่นรู้ การพัฒนาผู้เรียนให้มีวินัยใฝ่เรียนรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้อำนวยการสันติภาพสิทธิหาโคตรมีวิสัยทัศน์ว่า นักเรียนโรงเรียนอาจสามารถวิทยา ต้องมีความก้าวหน้า มั่นคง ปลอดภัย และมีความสุข หากแต่ปัจจุบันนี้ การพัฒนาด้านเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ส่งผลต่อพฤติกรรมของนักเรียนคือ การละเลยเรื่องวินัย ความรับผิดชอบ หากไม่รีบแก้ไขปัญหานี้ จะทำให้ประเทศชาติมีกำลังในการพัฒนาชาติไม่เพียงพอ และการพัฒนานักเรียนเฉพาะด้านความรู้เพียงอย่างเดียว ก็ไม่สามารถทำให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีคุณภาพ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้ตื่นรู้ คือมีความกระตือรือร้นอยู่เสมอ ที่จะเรียนรู้และทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและสังคม ดังนั้น ผู้อำนวยการสันติภาพสิทธิหาโคตรจึงสร้างรูปแบบการพัฒนาพลเมืองตื่นรู้ หรือ Active Citizen ซึ่งเป็นการพัฒนานักเรียนให้มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนี้ ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อยู่ร่วมกันในสังคมโรงเรียนได้อย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้น องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ผลงานโดดเด่นในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอิ่มท้องสมองใส ใส่ใจวิถีพอเพียง ปีสอง จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง ของโรงเรียนขนาดกลาง รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญเงิน โครงการประกวดการสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทาน จากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการสันติภาพสิทธิหาโคตรได้ประพฤติปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ยึดมั่นในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดผลสำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป จากการดำเนินงานของผู้อำนวยการสันติภาพสิทธิหาโคตรสร้างความมั่นใจได้ว่า การจัดการศึกษาของโรงเรียนสามารถสร้างนักเรียนของโรงเรียนอาจสามารถวิทยาให้เป็นคนดี มีคุณภาพตามมาตรฐาน และเมื่อสำเร็จการศึกษาไปแล้ว นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข และเป็นพลเมืองของประเทศชาติที่ดีสืบต่อไป